ไม่ใช่ว่ายิงง่ายที่มันเท่กันมาแต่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 อย่างนี้นะ มันสั้น
อุ้ย
แล้ว
ของแท้ว่ะโดนแล้ว จริงป่ะ โดนอุ้ยตายคู่เลยเฮ้ยนั่นลอยตัวหนึ่งนะใช่เปล่า ใช่ป่ะ
ไหนวะ
สามตัวเหรอ <laughs> เหรอ โอ้คนใหญ่อ่ะคนใหญ่อ่ะ
ก็ต้องโล
โอ้ใหญ่จริง
ตัวเลย
อุ้ยเนี่ยสองโล สองโลแหละอุ้ยเขาแก้มเขาหลัง
ไปยิงล่างเลย